สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านครับพี่น้อง ขณะนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง ตลาดเรือบินครับ หรือว่าคลองถมเรือบินนี่เองครับ นี่ครับ มาฮอดบางส่วนครับพี่น้อง ก็สถานที่ถือว่ากว้างขวางเลยครับพี่น้องนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ ตลาดนัดเรือบินครับพี่น้อง พื้นที่ถือว่าสุดยอด ได้การเนี่ยครับ มันสิบ่มีหม่องซักอีกนี่ <laughs> ครับ เอ้ย สวยงาม อยู่ไกลพร้อมครับ เบิ่งจากสถานการณ์จั่งซี้แล้ว เฮาน่าจะใช้เสียงได้บ่เต็มที่อีกแน่นอนครับ คิดว่าต้องท่าลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง <coughs> มาฮอดก็ส่วนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ยังเหลืออีกแต่ทีมเวที รถเวที รถลำโพงครับ ที่ยังมาบ่ทันฮอด น่าจะสายๆ ครับพี่น้อง เดินตามหาร้านซักผ้า โอ้ มีห้องน้ำอย่างดีแล้วนี่ ร้านค้าร้านขายแฟโบราณ เฮ้ย ของ นี่เป็นมาร์ทบ่ มาร์เก็ต มาร์เก็ต เซเว่น โอ้ มีครบครับพี่น้อง ศิลปินเฮาก็มาฮอดแล้วครับ พ่อการน้องเบียร์ วัน รถ หลบรถ กินกาแฟก่อนได้ไหม ฮะ เอา ใครยังนี่ เนี่ย เดี๋ยวเขาเดินมาซื้อก็ได้ ข้าวเนสแก้วหนึ่งเดี๋ยวผมเดินมาเอา ก็ตามหาร้านซักแห้งซักอบนะครับพี่น้องตอนนี้ นี่และแล้วเราก็เจอจนได้ครับพี่น้องนะครับ ร้านใหญ่ครับ โอ้หลายเครื่องเลยครับ เยอะมาก เครื่องอบ ไม่ได้เอาตัวใหญ่ออกมาเครื่องไหนเครื่องใหญ่บ่ นู่นก็มี นี่ไง เอายกมาครับให้แม่บ้านทำหน้าที่ เยอะมากใหญ่มากครับ กว้างมากด้วย ไม่เลย ถือว่าสะดวกสบายเลยครับพี่น้องมีที่ซักผ้ามีห้องน้ำมี ร้านสะดวกซื้อ ถือว่าโอเคครับพี่น้องแต่ว่าเป็นลานกว้างนะครับเราจะบ่มี ที่พักนะครับต้องอาศัยรถครับ นะครับใส่ๆมาน่าจะมีกับข้าวกับน้ำหลายครับพี่น้องนี่ครับ เพราะว่ามีร้านเพียบเลย นะครับกับข้าวร้านกับข้าวยาวเลยครับ ร้านกับข้าวเยอะมากสะดวกมากเลยครับ นี่ครับเป็นผู้จัดนะครับ
เดี๋ยวจะให้
พ่อสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้เลยนะเดี๋ยวจะฝั่งนู้น ที่คนไปไหนกันมาเดินไปไหนกันมา
มันมีวัดหรือเปล่าฝั่งนู้น
วัดอยู่ฝั่งนู้น
ก็น่าจะหาไอ้นี่ผมเดินมาซักผ้าไอ้ตรงนี้
อ๋อมาอ๋อเมื่อกี้ไปซักผ้านะ
ใช่ครับ บัตร เท่าไหร่ครับผม บัตรเท่าไหร่ครับ200
200แพงไหม
ก็ไม่แพงนะครับ
ที่จอดรถฟรีอ่ะ
ใช่ครับที่จอดรถฟรีใช่ไหมครับ จอดรถด้านในได้หมดเลย แอดมินมาละ
เดี๋ยวให้มันค่อยแบบน้ำที่บ้าน เดี๋ยวจะเปิดห้อง
เปิดห้อง
ห้องเป็นอพาร์ตเมนต์
อ๋อเปิดให้ศิลปินอาจารย์นักดนตรีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยฮะไปอาบน้ำกัน
ทั้งหมดอ๋อ
ไปนอนกันได้
อ๋อครับสุดยอดมากเลยครับ
คุณดา โทษทีโทรมาปลุกแต่เช้าเลยเดี๋ยวเอาห้องไว้ผมสองห้องเอาลูกแจที่ใครเดี๋ยวจะให้ศิลปินกับ นักร้องพวกเราไปอาบน้ำกัน
เปิดห้องไว้ให้อาบน้ำนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้างานแล้ว สัก9 โมงก็ได้มั้ง9 โมง 10 โมงก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยคิดเงินเดี๋ยวค่อยคิดเงินกับผมทีหลัง
นี่ครับอยู่ คลองถมเรือบินนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม